รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดรศิรวัฒน์คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมาพื้นที่ปากน้ำประแส ซึ่งมีวิถีชีวิตอยู่ริมชายฝั่งทะเลตะวันออกและแห่งเดียวครับท่านผู้ชมมีประเพณีการทอดพระป่ากลางน้ำซึ่งอยู่แถวปากน้ำประแสหน้าเรือรบประแสนะครับกับวัดสมมติเทพฐาปนารามซึ่งเรียกว่าวัดแหลมสนเป็นวัดในรัชกาลที่ห้านะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงสถาปนานะครับท่านผู้ชมครับวัดนี้จะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปสนทนากับท่านเจ้าวาดด้านนี้เลยครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านพระอาจารย์พระมหาพิภพพิสาสมโนเจ้าอาวาสวัดสมมติเทพฐาปนารามหรือวัดแหลมสนนะครับอยากจะกราบนมัสการถามพระอาจารย์เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเจดีย์ของวัดของเรานะครับอาจารย์
เจดีย์นี้ก็สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ แต่ทำจริงแล้วอาตมาคิดว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่า สมัย ของ สมเด็จ พระเจ้าตากท่านเดินทัพมาทางนี้ ท่านก็จะนิยมสร้างเจดีย์อย่างวัดราชบัลลังก์ประดิษฐาราม นะท่านเดินทัพเข้ามาทาง ปากน้ำประแส เพราะฉะนั้นเจดีย์อาจจะสร้างในสมัยนั้น แต่เมื่อปี สองพัน สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นี่พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าของเราเสด็จ ประพาสชายฝั่งตะวันออก ท่านได้มาประทับข้างเจดีย์นี้ แล้วก็เห็นเจดีย์นี้กับพื้นที่ มันเป็นที่ภูมิฐาน เลยให้มีพระบรมราชโองการให้สร้างวัดพร้อมพระราชทานนามว่าสมมุติเทพฐาปนาราม ให้คู่กับเจดีย์แล้วจากนั้นก็มีการก่อสร้างเรื่อยๆมาแล้วก็เป็นวัดที่ น่าจะเป็นที่เรียกว่าประทับใจของพระองค์และพระองค์ก็ได้พระราชทานสิ่งของต่างๆมากมายส่วนเจดีย์นี้ก็มีมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า คุณบารุตบุญนาค ได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ที่ บนยอดพระเจดีย์ทางด้านทิศตะวันออก
อ๋อครับ ครับผม
เนี่ยก็ถึงถึงว่าเป็นเจดีย์ที่สำคัญถ้าอาตมาก็คิดว่าเจดีย์นี้น่าจะชื่อว่า เจดีย์ราชศรัทธา
ครับ
เพราะพระเจ้าแผ่นดินศรัทธาใน พระเจดีย์องค์นี้
ครับครับท่านผู้ชมครับตามที่ท่านพระอาจารย์พระมหาพิภพพิสาสมโนได้พูดเกี่ยวกับความเป็นมาของเจดีย์ของวัดสมมุติเทพฐาปนารามหรือวัดแหลมสนแล้วนะครับท่านผู้ชมที่มาที่แหลมสนแห่งนี้ก็จะได้มาสักการะนะครับพระเจดีย์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นะครับในทางพุทธศาสนาและก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยซึ่งเป็นมาตั้งแต่ยุคของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วและวัดแห่งนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอีกมากมายครับเดี๋ยวเราไปชมสิ่งอื่นกันครับ
ก็มีพระไตรปิฎกของสำคัญมีพระไตรปิฎกตู้พระไตรปิฎกความตู้แล้วก็ธรรมาสน์ ซึ่งต้นหมู่ลายทองหรือพระพระบรมรูป ยังอยู่ ย่ามที่พระองค์เสด็จประพาสยุโรปถวายมาให้แก่พระครูสังฆการบุรพาทิตนี่ก็ หายไปตามเวลา และโคมไฟ โคมไฟอ่ะสมัยพระองค์ท่านพระราชทานมา นี่
ครับ
คือโคมไฟสมัยก่อนอาตมาก็ยังนึกว่าทำไมพระองค์พระราชทานโคมไฟมาทั้งๆที่วัดเราไม่มีไฟฟ้าใช้
อ๋อครับ ท่านมองเห็นกันไกล
มองเห็นการใหญ่
ครับ ครับอาจารย์ครับผมสังเกตมีพระตู้พระไตรปิฎกเป็นฉบับที่พิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่ครับผม
พิมพ์ครั้งแรกของประเทศไทย
อ๋อครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก
ครับ
ซึ่งพระองค์ได้นำวิทย์ ใน จุดหรือว่า
จดหมายเหตุใช่ไหมฮะ
จดหมายเหตุ เขาบอกว่า
อ๋อ
เมื่อสงคราม สงบ
ครับ
ท่านได้ทำวิทยาการการพิมพ์มาใช้ในประเทศไทย
อืม
และพิมพ์พระไตรปิฎกพิมพ์ครั้งแรก อ ของไทย
ครับผม
แล้วก็ เรียกว่าพระราชทานไปตามวัดที่อยู่ในขอบขันพระศรีมาและ วัดที่เป็น ในเขตพุทธมณฑล
ผมครับผม
เพราะฉะนั้นก็ที่วัดนี่ก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญท่านก็พระราชทานมา
ครับผม
หนึ่งชุด
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับอยากจะให้พระอาจารย์เล่าเกี่ยวกับใจความของพระราชหัตถเลขาฉบับที่หนึ่งของรัชกาลรัชกาลที่ห้าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ขอเจริญพร ก็อย่างที่เราทราบกันว่า พระองค์นั้นเมื่อเสด็จไปที่ไหนเนี่ยพระองค์จะจารึก จารึกเรียกว่าพระราชหัตถเลขาท่านจะจด ทุกรายละเอียดนะ อันนี้ว่าในพระราชหัตถเลขาเนี่ยท่าน เขียนไว้ว่า เมื่อคราวเสด็จ ประพาสหัวเมืองชัยฝั่งตะวันออกเนี่ย ปีสองสี่สองเจ็ดเนี่ยเนี่ยทูลสมเด็จพระบรมบรมวงศ์ เธอ พระเจ้า กรมพระบำราชปรปักษ์เนี่ย
เช่า
ท่านถึงกลาง ท่านก็
คุณสุรวงศ์ไวย
อาตมาก็ตรงนี้ไม่เคยถนัด
ครับ ครับ
ไม่ได้ใส่แว่น
ครับ
คือหมายถึงว่าท่านไปที่ไหนแล้วเนี่ยท่านจะ
ครับ
จารึก
จะลึกไว้
อันนี้ก็มีหลักฐานว่าท่านมาที่ฝั่งประแส
ครับ
แล้วก็ได้เข้าไปในคลองประแส
ครับ
แล้วก็ กลับมาที่เจดีย์ประทับข้างเจดีย์
ครับจนได้มีพระบรมโองการ
นี่คือหลักฐานที่ว่าท่านมาประทับ
ครับ
ข้างเจดีย์
ครับ
แล้วก็มีหลักฐานให้ชี้ให้เห็นชัด อาตมาก็เลย ให้ช่างภาพ
ครับ
อ่านประวัติแล้วก็จินตนาการเขียนรูปออกมา
อ๋อรูปนี้ฮะ
อย่างที่เห็นเนี่ย
อ๋อครับอันนี้
คือท่านก็ ช่างเขาก็อ่านแล้วก็จินตนาการแล้วก็วาดรูปมาว่า
อืม
พระองค์ได้เสด็จมาคงจะเป็นแบบนี้ในสมัยนั้นยุคนั้น
ครับ ครับ
ก็เลยจะวาดรูปออกมา
อ๋อเหมือนย้อนอดีตไป
<laughs> มันย้อนอดีต
ครับ
สมัยก่อนก็จะต้องคงจะเป็นอย่างนี้แล้วว่าประลำจัดประลำ
ครับ ประลำพิธีนะ ง่ายๆอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ก็จินตนาการนะ
ครับผม
ว่าสมัยก่อนเพราะว่ามันไม่มี รูปถ่าย
ครับ
ก็เลยจินตนาการแล้วให้วาดออกมาเป็นอย่างนี้
ครับก็มาจากหลักฐานพระราชหัตถเลขาได้เอง
หลักฐาน ใช่
ครับผมครับ ครับนมัสการครับอาจารย์อยากให้พระอาจารย์เล่าเกี่ยวกับพระบรมราชโองการ ครับป้ายนี้หน่อยครับผม
กระป้ายนี้ก็เป็นพระบรมราชโองการที่ เราถอดมาจากพระบรมราชโองการจารึกไว้ คือมีพระบรมราชโองการ ให้แก่พระสงฆ์ในอารามนี้ประกาศคือประกาศ วิสุงคามสีมา ให้สงฆ์ ซึ่งมาจากทิศทั้งสี่ แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยให้ทราบ ในปีปีวอก
ครับ
ฉอศก
ครับ
สมัยก่อนยังใช้ จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก เนี่ย ยังใช้เป็นจุลศักราชอยู่ได้ว่าพระองค์ได้แวะมาแล้วก็มีพระบารมีให้สร้างวัด แล้วก็มี พระราชสงครามสีมา
ครับ
ให้เป็นที่วิสุงคามสีมาเป็นแผนกหนึ่ง
ครับ
ในแห่ง ให้ต่างจาก ราชอาณาจักรเป็น ที่วิเศษ
ครับ
สำหรับสงฆ์
ครับ
นี่
สามารถทำสังฆกรรมได้เลยนะครับ
สังฆกรรมได้
อืม
แล้วสมัยก่อนนี่พระองค์ยังใช้ลัญจกรเป็นอักษรขอม
อ๋อ ราชกรก็เป็นตาประทับของพระองค์
ตาประทับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีลงท้าย
ลงท้ายตัวนี้อ่านว่าอะไรครับอาจารย์
นี่คือพระ ชื่อพระ อันนี้ก็
รัชชังใช่ไหม
รัชชังกลายตาพระราชาผู้สั่งทำ
อ๋อ
เป็นตำแหน่ง
อ๋อ ครับ
ตำแหน่งเหมือนอย่างผอ.
ครับ
ผู้อำนวยการประทับตา
อ๋อครับผม
นี่พระองค์ก็ ลงพระปรมาภิไธยแล้วก็ กำกับว่า
กำกับว่าพระราชา
ผู้สั่งทำนี่
อ๋อผู้ได้สั่งทำเป็น ก็คือพระบรมราชโองการ
ก็ก็ก็เป็นต้นต้นฉบับของ เอกสารราชการปัจจุบันนะ
ครับผม ครับ
นี่คือการใช้มาแต่สมัย
โอ้ ครับ ครับ
ยุคพระองค์ท่านแล้ว
ครับ นี่ถือว่าเป็นเอกสารสำคัญเลยนะครับ ครับผมครับ
ใช่
พระบรมราชโองการ ครับ
พระบรมราชโองการแล้วสมัยก่อนก็ยังไม่มีการ พิมพ์จะเป็นการเขียนด้วยลายมือ
ครับ ครับ
คนสมัยก่อนนี่ลายมือสวยมาก
ครับ ถือว่ามีความสำคัญกับวัดนี้มากเลยครับผมครับ
ใช่แล้วก็แผ่นสำคัญ เป็นหลักฐานสำคัญของวัด
ครับ ครับ
ว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่วัดของพระองค์ท่าน
ครับผม ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่ห้องพระของวัดสมมติเทพฐาปนารามนะครับ การนมัสการถามพระอาจารย์เกี่ยวกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่มีประวัติ แล้วก็ปางอะไรยุคไหนครับอาจารย์ครับ
ก็พระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูป อุโบสถเก่า คืออุโบสถหลังเก่าที่ในยุคของพระองค์ท่าน เป็นศิลปะ รัตนโกสินทร์ตอนต้น คือก็ได้ ยุคนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดหายไปกันเยอะเพราะสวย
ครับ สวยงามมาก
ปางมารวิชัยซึ่งสร้างมาก็สมพุทธลักษณะคือพระหัตถ์เนี่ย ปัจจุบันนี้สร้างพระกันเนี่ยพระหัตถ์จะไม่เสมอกัน ตาตามพุทธลักษณะแล้วพระหัตถ์จะต้องเสมอกันใช่ไหม
ครับผม
อันนี้องค์นี้ก็สร้างได้ เรียกว่าสมบูรณ์สวย
ครับ
เป็นศิลปะ รัตนโกสินทร์ตอนต้น ส่วนก็ที่เห็นก็เป็นพระที่ ของเก่าของทางวัดที่เก็บรวบรวมไว้ให้เป็นหมวดหมู่ที่เดียวกัน
ครับ อ๋อ ครับผม
มีทั้ง
สวยงามมาก
ของเก่าเป็นสมบัติล้ำค่าของวัด
ครับ
ก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน
ครับ
แล้วก็จะมี สิ่งต่างๆที่เราเห็นเนี่ย
ครับตรงนี้ครับอาจารย์ผมเห็นตู้พระไตรปิฎกอยากจะให้พระอาจารย์เล่าอีกสักครั้งหนึ่งว่าพระไตรปิฎกตู้นี้เป็นฉบับอะไรมีความสำคัญอย่างไรครับอาจารย์
ก็พระไตรปิฎกนี่ก็เป็นพระไตรปิฎกที่ว่าพระองค์พระราชทานมาพร้อมตู้เป็นพระไตรปิฎกที่พิมพ์ครั้งแรกของประเทศไทย
ครับ
ซึ่งตู้ก็เป็นตู้ศิลปะ ไทย
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนไม่มีตะปูสักตัวเดี๋ยวโยมลองดูได้เลย
อ๋อ ครับ
ไม่มีตะปูสักตัวเป็น
เป็นลิ่มสลักนะ
ริมสลักแล้วก็ยังมีกระจัง
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งกระจังมันก็หลุดไปตามยุคตามสมัย
อ๋อชำรุดครับครับผม
มีกระจังที่กระจังก็จะมีสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีกับสัญลักษณ์จปร
ครับ
ซึ่ง
พระองค์เอาวิทยาการ การพิมพ์เนี่ยมาจากที่อาจารย์ทราบคือต่างประเทศใช่ไหมครับ มาพิมพ์เป็น
คือได้นำวิทยาการการพิมพ์มาใช้ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการ พิมพ์
ครับ
ตัวหนังสือ มีการใช้ ตัวพิมพ์
ตัวพิมพ์
ถ้าสมัยก่อนก็จะมีอย่างกับพระบรมราชโองการนั้น ก็ยังใช้ การเขียน
การเขียนครับ
การเขียนด้วยมือซึ่งกระดาษนั้นก็เรียกว่าเป็นกระดาษโทมัส
โทมัสอ๋อ
ซึ่งเป็นกระดาษที่ใช้พิมพ์แบงค์
ครับ
ไม่ใช่กระดาษธรรมดาที่เราใช้
ครับ
อันนี้เป็นกระดาษโทมัสที่ใช้พิมพ์แบงค์ธนบัตรที่เราใช้กันอยู่
ครับผม พระอาจารย์ครับแล้วรูปหล่อลอยองค์ของรัชกาลรัชกาลที่ห้า
คือรูปหล่อนี่ก็เป็นของพระองค์ที่พระราชทานมา คือเป็นรุ่นแรกที่พระองค์หล่อจากอิตาลี
อ๋อประเทศอิตาลีเลยครับ
ใช่เป็นศิลปะคือหล่อจากต่างประเทศเลยไม่ใช่หล่อในประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นการ ศิลปะก็จะออกไปทาง อิตาลีคือ โครงสร้างจะใหญ่
ครับผมครับ
โครงสร้างจะใหญ่เป็นพระพักตร์จะใหญ่
ครับ
ตามแบบฉบับ ก็ถือว่าเป็นของสำคัญของที่วัดเพราะว่าหนึ่งในร้อย ที่พระองค์ พระราชทาน
ครับผม ท่านผู้ชมครับตู้พระไตรปิฎกนี้ถือว่าเก่าแก่นะครับรัชกาลรัชกาลที่ห้าทรงพระราชทานมาแล้วก็เป็นฉบับแรกนะครับที่นำวิทยาการจากต่างประเทศมาพิมพ์อักษรบาลีนะครับภาษาบาลีเป็นภาษาไทยก็คือฉบับนี้นะครับถ้าเป็นล้านนาก็สมัยพระเจ้าติโลกราชใช้อักษรล้านนาแต่รัชกาลที่ห้าเนี่ยถือว่ามีพระไตรปิฎกที่รุ่งเรืองมากที่สุดนะครับและฉบับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับและก็ภาษาบาลีที่เขียนจารึกพิมพ์เป็นอักษรไทยนะครับแต่เป็นภาษาบาลีก็เรียกว่าสยามปุตตกะนะครับในตู้นี้ถือว่ามีความเก่าแก่มากครับท่านผู้ชมครับ หาหาชมได้ยากครับ ครับท่านผู้ชมครับนอกจากพระไตรปิฎกที่กล่าวถึงแล้วยังมีธรรมาสน์พระราชทานนะครับอยากจะให้พระอาจารย์เล่าเกี่ยวกับความเป็นมาของธรรมาสน์ที่พระองค์ทรงพระราชทานมาให้กับวัดของเราครับ
ธรรมาสน์พระราชทานนั้นก็เป็นธรรมาสน์ที่เรียกว่าลายรดน้ำ เป็นธรรมาสน์เก่าแก่ซึ่งก็ลายรดน้ำคือปิดทองรดน้ำ เป็นศิลปะ สมัยก่อนซึ่งปัจจุบันนั้นก็ทำกันเรียกว่าเป็นอีกยุคหนึ่งแต่สมัยก่อนนั้นก็ลายรดน้ำคือการลงรักและปิดทอง
ครับ
แล้วก็จะล้าง จะออกมาเป็นลาย
ครับ
เรียกว่าลายรดน้ำ ก็จะมีสัญลักษณ์จปรอยู่ทางด้านหลัง คือพระองค์เนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีสัญลักษณ์จปรแล้วก็ยังมี อย่างที่เห็นก็มีตู้สังเค็ด คือในงานพระราชทาน เพลิงศพ ในพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ย ท่านจะนิมนต์เจ้าวาดพระสังฆการบุรพาทิตเนี่ย หรือท่านพ่อเคิมเนี่ยไปทำพิธี แล้วก็จะพระราชทานสิ่งของคือของสังเค็ดไม่ว่าจะเป็นย่ามเป็นตาลปัตรเป็นตู้สมัยก่อนก็เป็นตู้ เรียกว่าตู้สังเค็ด ซึ่งกรมศิลป์ก็มาดูแล้วก็อ้าวนี่มีตู้สังเค็ดด้วยยัง ยังสงสัยก็เออ
ครับท่านผู้ชมครับตามที่ท่านเจ้าวาดท่านได้อธิบายให้เราฟังแล้วนะครับก็จะมีทั้งพระเจดีย์นะครับมีพระบรมราชโองการมีพระไตรปิฎกที่อายุเก่าแก่เป็นฉบับแรกของประเทศไทยหรือสยามประเทศนะครับรวมทั้งพระพุทธรูปสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนอกจากนั้นยังมีธรรมาสน์พระราชทานอีกด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ไว้เป็นอย่างสูงนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านที่มาที่แหลมสนแล้วนะครับวัด สมมติเทพฐาปนารามนะครับหรือวัดหลวงวัดแหลมสนตั้งอยู่ที่ติดริมปากน้ำประแสนะครับก็มากราบนมัสการท่านพระอาจารย์ได้และที่วัดแห่งนี้มีพระเจดีย์นะครับมี พระไตรปิฎกที่เก่าแก่พุทธรูปนะครับพุทธปฏิมายุคกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีธรรมะพระราชทานมีสิ่งที่น่าสนใจเป็นจำนวนมากนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านมาที่วัดสมมติเทพฐาปนารามตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองได้เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้จะได้ธรรมชากัจฉากับท่านพระมหาพิภพ พิสาสมโนเจ้าอาวาสวัดสมมติเทพฐาปนารามหรือวัดแหลมสนนะครับตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองซึ่งจะได้กราบนมัสการถามอาจารย์นะครับว่าในสังคมปัจจุบันนี้หลักธรรมอะไรที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่สามารถจะนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตครับอาจารย์ครับ
ขอขอเจริญพร หลักธรรมปัจจุบันเนี่ยสังคมที่เราเห็นอยู่ก็เป็นสังคมที่ เรียกว่าสังคมก้มหน้า สังคมที่ไม่เห็นหน้ากันแต่ทำธุรกิจหรือทำอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เรียกว่า เสี่ยง เพราะฉะนั้นสังคมเหล่านี้ เราต้องมีสติพิจารณาเพราะเราคนเราเห็นหน้ากันยังเชื่อกันไม่ได้นะเห็นหน้ากันยังเชื่อกันไม่ได้นี่ไม่เห็นหน้ากัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี สติมีปัญญา สำคัญมากคือสติกับปัญญาเนี่ย ไอ้ปัญญาปัญญาบางทีเราว่าปัญญาจากการเรียนรู้ มันไม่ใช่อันนั้นเป็นเป็นสัญญาความจำได้หมายรู้ แต่ปัญญาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาจากสติติตองใช่ไหมสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญาเนี่ย นะปัญญาเกิดจากความคิดความตรึกตรอง อ่าบางคนเนี่ย โซเชียล ที่เราเห็นกันเนี่ยคนมีอายุจะโดนหลอกกันซะส่วนมากโดยสังคมโซเชียลเนี่ย เพราะอะไร ไม่มีสติ มันต้องมีสติที่ คนเราถ้าสติไม่ได้ซะแล้วเนี่ยก็ ใช้สติพิจารณา สิ่งที่เรารับมา โดยเฉพาะโลกโซเชียลเป็นโลกที่เราไม่เห็นหน้าไม่เห็นตัว เป็นโลกที่เขาเรียกว่าฉาบฉวยหรือปิด ปิดกั้นเราไม่ได้เห็น แต่ได้ยินแต่เสียงตัวหนังสือ บางทีนี่มาหลอกจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ถามจริงๆอ่ะ มีอะไรมั่งที่ได้มาฟรีๆ ไม่มีของฟรีในโลกนี้เพราะฉะนั้นต้องมีสติ ว่าใครมาหลอกอะไรเราก็ต้องมีสติยั้งคิดก่อนแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณานี่แหละตัวสำคัญคือฝากไว้คือสติกับปัญญา ที่เราจะต้อง นำมาใช้ถ้าขาดสติไปหลงไหลก็จบกันถ้าขาดปัญญาพิจารณาสิ่งถูกต้องถูกผิดก็จบกันตรงนี้สำคัญมาก
ครับและอีกประเด็นหนึ่งครับท่านผู้ชมอยากจะกราบนมัสการถามอาจารย์ว่าสังคมปัจจุบันนี้เยาวชนก็ไม่ค่อยเข้าวัด การสอนศีลธรรมในโรงเรียนอาจจะไม่ได้เท่าที่ควรฉะนั้นพระอาจารย์มีกลยุทธ์มีเทคนิควิธีการอย่างไรที่จะดึงเยาวชนให้เข้ามา เข้ามาที่วัดประพฤติปฏิบัติธรรมและก็เป็นคนดีของประเทศชาติเป็นลำดับต่อไปครับผม
ก็ตรงนี้ก็ เราต้องดูว่าเด็ก คำโบราณบางทีเราลืมกันหมด ก็บอกว่า อย่าให้ว่างอย่าห่างผู้ใหญ่อย่าให้ไกลสายตาเลี้ยงเด็กอย่าให้ว่างอย่าให้ห่างผู้ใหญ่อย่าให้ไกลสายตา เนี่ยเป็นสำคัญคือดึงเด็กมาคือเด็กบางทีว่างๆเนี่ยเราหากิจกรรมให้เขาทำก็เหมือนอย่างที่วัดเนี่ยก็มี ช่วง ก่อนหน้านี้อาตมาก็ไปเอาเรือมาจากอ่างทอง เรือเล็ก มากิจกรรมแข่งเรือก็ดึงเข้ามาธรรมดาเขาไม่เคยเข้าวัด ก็ดึงมาส่วนหนึ่งแล้วแล้วกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยคือมีอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเด็กที่ เราเอามาช่วย ตักบาตรเทโวอย่างเงี้ย คือเรามีวัดมีกิจกรรมพยายามพยายามดึงเด็กพวกนี้เข้ามา คือเราต้องอย่าให้เขาว่าง เรามีกิจกรรมอะไรนี่เราก็ดึงมาแล้วก็ สอนเข้าไปให้เขาซึมซับอ่ะ อย่าไปให้เขารู้ว่าเราสอนแต่ให้เขาซึมซับ ตรงเนี้ยมันอยู่ที่เรียกว่าคนแต่ละคนจะเอาตรงนี้ไปใช้ ไปสอนไม่มีใครอยากฟัง แต่ให้เขาซึมซับโดยเอาเข้ามาทำกิจกรรม กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ ให้เขามีส่วนร่วม
ครับท่านผู้ชมครับตามที่เราได้สนทนาธรรมกับท่านพระอาจารย์มหานะครับท่านได้ให้หลักของการมีสติและมีปัญญาปัญญาก็เกิดได้สามทางครับปัญญาสุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังจินตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิดขบคิดบ่อยๆภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการเจริญภาวนาหรือทำให้มากขึ้นและก็ท่านก็สอนว่าเราจะมีเทคนิคในการดึงเยาวชนเข้าวัดได้ด้วยกิจกรรมและโดยเฉพาะที่วัดสมมติเทพฐาปนารามแห่งนี้นะครับตามที่ท่านกล่าวไปแล้วนะครับก็จะมีพิธีทอดพระป่ากลางน้ำนะครับตรงด้านหน้าเรือรบประแสนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยและก็กิจกรรมจิตอาสาดวงตาเห็นธรรมนะครับวัดแห่งนี้มีกิจกรรมมากมายนะครับวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มหาพิภพ พิสาสมโนเจ้าวาดวัดสมมติเทพฐาปนารามไว้เป็นอย่างสูงขอกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพรพร
ครับท่านผู้ชมครับท่านใดที่เดินทางมาถึงปากน้ำประแสนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองอย่าลืมอย่าพลาดนะครับมาที่วัดสมมติเทพฐาปนารามหรือว่าวัดหลวงหรือว่าวัดแหลมสนนะครับซึ่งมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายและก็มากราบสักการะพระเจดีย์นะครับพระประธานต่างๆที่นี่นะครับที่อยู่ติดทะเลนะครับบรรยากาศดีมากนะครับวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้มาสัญจรและก็สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ครั้งหน้านั้นรายการธรรมสัญจรแสงบุญแสวงธรรมจะไปสัญจรที่ใดท่านผู้ชมโปรดติดตามนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วผมกับพระอาจารย์ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับ
โลโก้ช่องสิบเอ็ด เอ็นบีที